โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าบราวแสงนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมตัวนี้ ครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็เลือดตัวนี้เนี่ยมีแค่สี่สิบล้านนะ คือผมกำลังจะ หาเจ้าคัมภีร์เนี่ยเปลี่ยน orb จากพลังโจมตีเป็นพลังชีวิตอยู่นะ โอเคก็พลังโจมตี <laughs> ก็พลังโจมตีมันก็จะหนักๆหน่อยห้าล้านอ่ะ damage skill ก็ ล่วงได้เหมือนกันอ่ะ โอเค ก็ status ต่างๆเนี่ย skill หนึ่งเนี่ย ยิงทั้งหมด สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ กระเด็นกว้างประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จุด โอเค skill buff เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วกี่จุด แต่ skill damage เนี่ยลึกมาก ลึก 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 ลึกโคตรเลย โอเค ผมจะไม่รีวิวใน stage หลักให้ดู ผมจะรีวิวใน พี วี พี เลยเพราะว่า ทุกคนน่าจะเคยดูจาก ช่องอื่นไปแล้วแหละแต่ผมแค่เอามาเล่น พี วี พี ให้ดูนะ บนลีกมาสเตอร์สองนะ โอเคก็แหเกมหนึ่ง โอเคไปดูกัน โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัดแร่ห้าตัวแล้วเพิ่มแร่สอง ลองดูกันครับ มีเสียงรบกวนแล้วขออภัยด้วยนะครับผม อ่าดูครับ ดู skill มันนะ ดูมันผลักนะ อ่าแต่เป็นตัวเนี่ย โดนซีซีง่ายนะ ผมลอง test จริงแล้วเมื่อก่อนผมคิดว่ามันคงไม่โดนง่ายขนาดนั้นหรอก แต่จริงมันก็โดนง่ายอยู่ แต่ ด้วยที่มันมี buff เลือดเนาะ มันก็เลยแบบ ยืนนานหน่อย บึ๊บ นี่ครับ ดูมันยิงกระเด็นนะทุกคน อุ้ย ตัวเพิ่มแร่หนักหน่วงมากว่ะ เขาเพิ่มแร่หนักมากว่ะ นี่กระเด็นครับ ไม่ว่ามันจะกระเด็นจากบอสเคหรือว่ากระเด็นจาก เสาแสงนะ นี่ครับ น่าจะชนะได้นะว่าชินละชินละผมว่าเป็นตัวเก่งมากเลยนะ มันเป็นข้ามไปตีบ้านเขาอยู่ โคตรดีเลย แต่หลายคนมองข้ามมันเลย เราคิดว่ามันไม่มี skill damage ก็เลยทุกคนก็เลยไม่ชอบมันมั้ง ผมผมว่าผมชอบมันเลย สล็อตว่ะ เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยตัดแร่เยอะจัดเลยว่ะเพราะทีมนี้ผมเคยเจอแล้วเฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เราไม่ยุ่งกับ เราไม่ยุ่งกับทีมอย่างนี้ บาวแสงผมยังไม่ max ไง ถ้าบาวแสงผม max แล้ว ผมจะไม่ได้กับตัวบินนะ ต่อให้มันต่อให้เขาจะวางไว้สองสามตัวก็ตาม เพราะการบินผมมันเอ๋อ อาทีมนี้เฮ้ย จะบินแน่ๆว่ะ เอ้ยไม่ได้เจอลิงคลัสนาน อยากรู้ว่ามัน summon โดนปรับขึ้นไหม ไปดูกันว่า summon มันจะโดน ปรับขึ้นมาบ้างไหม ไปครับ โอ้ย เกินไปเปล่าโดนโจ้ ตัวผิดเขาไม่ออกมาวะเออ เพิ่มแร่เอาการเลยอ่ะ ไปครับ อุ้ย ตัดแร่เรา ตัดแร่เล่นงานเรายับยับเลยว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรบางแสงเหลืออยู่สองตัว เฮ้ยบ้าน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  เฮ้ยใจเย็นปล่อยหมากรุกมาก่อน ได้อยู่นะได้อยู่ บ้านเกือบแตก หมากรุกเพิ่งได้เมื่อวานอ่ะก็ยังไม่ได้ปั้นเลย รอกบก่อน น่าจะได้ปั้นเดือนหน้าแต่ถ้าเดือนหน้ามีได้เรนเจอร์ ใหม่ดีๆมาก็ นั่นแหละเพราะว่ามันมี spoil มาแล้วว่า ตัวใหม่เดือนหน้าเนี่ยมันค่อนข้างเป็นตัวดีนะ มันมีความสามารถหยุดเวลาด้วย ไปดูมาแล้ว ผมว่าค่อนข้าง ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยตัวใหม่เดือนหน้าตัวฟรีไม่ใช่ตัวฟรีเลย ตัวที่เปิดหาได้ตามปกติอะ ผมขี้เกียจเอา ผมขี้เกียจเอาการบินเข้าทีมอะผม เลยไม่ชอบเล่นกับตัวบิน เราไปลองดูกับหนอนแสงดีกว่า ไป ตัวปั่นประสาทนะหนอนแสงเนี่ย มันจะควง นี่ควงและนี่ดูดิ มันควงใบเราเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากเลยตัว ตัวขี้โกง เฮ้ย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  ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละนี่ เจสสิก้า เล่นมันเจสสิก้าแสงเล่นมัน นี่โดนเจสสิก้าแสงรอเจสสิก้าแสงไคครับ รอเจสสิก้าแสงเป่าครับ รอเจสสิก้าแสงเป่ากลุ่มเขาครับ เฮ้ยแต่เจสสิก้าแสงเราตายไม่พักเลยว่ะ แพ้ไหมเนี่ย โอ้โห น่าจะแพ้นะ ดูจากกองทัพ ดูเขาดูเขาปล่อยออกมาดิ แบบ โอ้เราโดนหนอนแสงใบ <laughs> ไม่น่าเล่นกับมันเลย โอ้ดูดิ มันดูมันใบดิ แล้วแบบ โอ้โห น่าจะแพ้นะครับ โดนหนอนแสงกับดาวินชีใบ ไม่น่าเล่นกับมันเลย ออก <laughs> โอเคก็แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปเดี๋ยวผมไป เปรียบใครสักคนให้ดูดีกว่า ใครดี อันนี้แบบโหดๆแต่ไม่โหดมากนัก อันนี้ไงพี่ทีเคเฮ้ยพี่ทีเคช่วงนี้เขาฟาร์มเวลเหรอวะทำไมเวลพี่แกขึ้นไวจัง ผมไม่ชอบชินจังให้ตัวมันขี้โกง damage หนักแล้วตัวยังขี้โกงอยู่ damage ถล่มทลายไม่พอตัวยังขี้โกงอีก เนี่ยชินจังที่เขายิงเดี๋ยวมันยิงดิ <laughs> โคตรแรงอ่ะยิงท่าเสมอเจ็บๆเนี่ย มันยิงชินระผมนี่แบบ เริ่มยิงชินระผมยังไม่ตายนี่หว่าชินจัง ชินระผมยังหน้าด้านหน้าทนอยู่เลย โอ้ยชินระอุ้ย ไม่เกินไปไหมชินระ <laughs> มันไปตุ๋ยบ้านนะยับเลย โอเค ขออนุญาตตีพี่ว่าเล่นๆนะ โอเคก็ แค่นี้นะครับ ตัวมัน พอไม่แม็กแล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็ตามนี้ครับ แต่ผมก็น่าจะใช้ยาวๆแหละเพราะว่า ราวไฟผมมัน อ่าออกมานานแล้วไงก็เลยแบบอาจจะอ่อนลงเยอะก็เลยใช้บาวแสงแทนเดี๋ยวรีออฟเป็นเลือดก่อนก็น่าจะยืนได้นานอยู่ ก็ ใครชอบตรงนี้ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับก็ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ